ดับความโกรธได้ยังไง ไม่ต้องไปนั่งสมาธิก็ได้นะคะ ให้ดับความโกรธด้วยการเข้าไปทักอารมณ์โกรธนั้นตรงๆ เข้าไปทักอารมณ์ในจิตตรงๆเลยว่า ความโกรธกำลังเกิดขึ้นกับจิต จิตกำลังถูกความโกรธปรุงแต่ง ความโกรธกำลังปรุงแต่งจิต ให้รู้ว่าความโกรธเนี่ยมันเป็นแค่สังขารที่มันผุดขึ้นมา แล้วมันก็จะดับไปของมันเอง เราไม่ต้องไปอยากดับมัน มันจะดับไปได้เองต่อหน้าต่อตาเรา หรือเราไม่เห็นต่อหน้าต่อตา เราก็จะเห็นอยู่ดีว่ายังไงสุดท้ายแล้วมันก็ดับไป ไม่ต้องไปเพิ่มความอยากให้กับมันว่าเฮ้ยฉันอยากจะหายโกรธแล้ว ไม่ต้องค่ะ เพราะไอ้ความอยากตรงนี้มันจะยิ่งทำให้ความโกรธเนี่ยหายช้าลงไปอีก แค่เข้าไปดูมัน แค่นั้นก็พอค่ะ วิธีนี้สามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปนั่งสมาธิก็ได้ แค่ใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้แล้วก็ทักอารมณ์ไปแบบนี้ ลองไปทำดูนะคะ แล้วดูว่าความโกรธน่ะ มันดับไปจริงๆไหม มันก็ต้องจริงอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันคือมันต้องดับอยู่แล้วล่ะ